รอบนี้นะคะยังไงคะเข้าไม่เข้าล่วงไม่ล่วงจังหวะนี้ล่วงมาแล้วนะจ๊ะโอ้โห รางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้มา 3,100 ก็กราบสวัสดีผู้รับชมทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องน้องสาวนะคะวันนี้นะคะน้องสาวจะพามารีวิวเกม Fortune Rabbit นะคะหรือว่ากระต่ายแห่งโชคลาภนะคะก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องสาวกันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปค่ะเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูรอบสูงสุดของกระต่ายนะคะรอบสูงสุดของ Fortune Rabbit นะคะอยู่ที่ 5,000 นะคะไม่ไหวนะจ๊ะใครไหวไปก่อนเลยค่ะรอบตามสุดนะคะเริ่มต้นที่1เลยนะคะรอบนี้สิไหวนะคะขออนุญาตไปเริ่มที่รอบ3แล้วกันเนาะจัดออโต้ไป10หมุนแรกทำการแสดงได้นะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะกระต่ายน้อยของเราจะพาโดดพาปังขนาดไหนยังไงคะรอบแรกก็แจกเลยเหรอยังไงแจกหนักจัดเต็มไหมโอ้โหยังไงคะไปกันต่อค่ะ หมุนกันต่อไม่รอแล้วนะคะยังไงโอ้ยยังไงโดดไม่โดดโดดไม่โดดจังหวะนี้มาแล้วโอ้โห ของแท้แน่นอนนะคะจัดไปค่ะ อีก8หมุนนะจ๊ะมาลุ้นกันต่อนะคะต้องได้5แผ่นทองขึ้นไปนะคะถึงจะได้รับรางวัลนะจ๊ะลุยกันต่อได้มาแล้วนะจ๊ะ5แผ่นทองขึ้นไปนะคะ ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้นะคะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะยังไงคะเข้าไม่เข้าล่วงไม่ล่วงโอ้โหสวยงามค่ะรอบนี้จัดไปค่ะ ได้มา559แล้วนะจ๊ะหมุนต่อไม่รอแล้วนะคะอีก3หมุนที่เหลือนะคะมาลุ้นกันต่อนะคะจังหวะนี้นะคะ จัดไปได้มาอีกแล้วนะคะสุดปังค่ะ ไปค่ะลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ โอ้โหสวยงามค่ะเข้ามาอีกแล้วนะจ๊ะเหลืออีก1หมุนสุดท้ายสำหรับหมุนฟรีวันนี้นะคะ ไปต่อนะคะยังไงคะมาดูรางวัลรวมรางวัลก้อนโตกันก่อนเลย643เอ้ย634นะคะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้หมุนกันต่อค่ะ ไปค่ะเจ้ากระต่ายของเราจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะกระโดดนะคะจังหวะนี้นะคะโอ้โหกระต่ายทองมาแล้วนะคะแจกหนักจัดเต็มก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้300 super mega นะคะโอ้ยรอบแรกแจกหนักจัดเต็มเลยนะคะไปต่อลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวน้องสาวพาขยับรอบไปที่รอบ4ละการจัดออโต้ไปอีก10หมุนนะคะไหลกันยาวๆเลยนะคะรอบนี้ ไปค่ะลุยกันต่อนะคะสวยงามไหมยังไงรอบนี้มาอีกหรือไม่ ไปกันต่อนะคะยังไงคะช่างมันเอ้ายังไงมาไม่มาล่วงไม่ล่วงยังไงคะมาแล้วนะจ๊ะรางวัลก้อนโตก้อนนี้490นะคะ super mega นะคะ ไปค่ะลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะยังไงมาแล้วยังไงมาไหมยังไงเจ้ากระต่ายของเราโอ้โห มารางวัลก้อนโต466นะคะจัดไปค่ะทีเด็ดเลยนะคะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะหมุนกันต่อนะคะอ่ะยังไงคะโดดไม่โดดโดดไม่โดดโดดไหมคะมาแบบนี้ต้องโดดแล้วป้าโอ้โหสวยงามค่ะจัดไปอีก8หมุนฟรีค่ะวันนี้นะคะ กระต่ายของเราพาโดดพาปังเลยนะคะจัดไปค่ะ หมุนกันต่อไม่รอแล้วนะคะมาลุ้นกันนะคะยังไงอีก5หมุนฟรีนะคะล่วงไม่ล่วงจังหวะนี้มาค่ะ โอ้โหยังไงไม่เข้าเลยนะคะต้องได้5แผ่นทองขึ้นไปนะคะถึงจะได้รับรางวัลกับเขานะคะโอ้โหรอบนี้ไม่มาแจกเกลือเหลือๆนะคะจังหวะนี้นะคะยังไม่ล่วงเลยนะคะโอ้โหจังหวะนี้ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ ได้มาแล้วได้มาสักทีนะคะได้มาเท่าไหร่414นะคะจัดไปที่รอบสุดโอ้โหรอบสุดท้ายไม่มารางวัลก็โตจัดมาได้414นะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้หมุนกันต่อค่ะ ไปค่ะพาหมุนกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไปที่รอบ5ละการจัดออโต้ไปอีก10หมุนนะคะไหลกันต่อค่ะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้นะคะหมุนกันต่อโอ้โหรอบนี้มาได้อีกแล้วนะจ๊ะรางวัลก้อนโตก้อนนี้ 2,512 นะคะสุดปังค่ะ ไปค่ะจัดหนักให้เลยนะคะ หมุนกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ยังไงมาไม่มาล่วงไม่ล่วงล่วงมาแล้วนะจ๊ะรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้อีก562นะคะสวยงามค่ะ ไปค่ะลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้นะคะ ยังไงคะโดดไม่โดดโดดไม่โดดจังหวะนี้ต้องโดดแล้วปะโอ้โหไม่โดดนะคะ ไปไม่โดดก็ไปต่อนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะเดี๋ยวพาขยับรอบกันต่อไปที่รอบ6แล้วกันจัดออโต้ไปอีก10หมุนนะคะ มาลุ้นกันที่รอบนี้นะคะยังไงคะเข้าไม่เข้าล่วงไม่ล่วงจังหวะนี้ล่วงมาแล้วนะจ๊ะโอ้โห รางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้มา 3,132 นะคะโอ้เอาเรื่องนะคะ ไปกันต่อหมุนกันยาวๆนะคะบอกเลยนะคะเกมนี้ก็จะไม่แนะนำน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีมานั่งรับชมรับฟังคนเดียวนะคะถ้าอยากดูก็เรียกผู้ปกครองมานั่งดูกันด้วยนะคะไปค่ะหมุนกันต่อนะคะจังหวะนี้นะคะไปต่ออีก8หมุนนะคะโอ้โหสวยงามเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ได้มาอีก75นะคะไปต่อไหลกันต่อไม่รอแล้วนะคะโอ้โห รอบนี้สุดปังค่ะ ไปค่ะลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะไปต่อนะคะเจ้ากระต่ายของเรารอบนี้จัดไปค่ะ หมุนกันต่อนะคะยังไงต้องได้5แผ่นทองขึ้นไปสวยงามค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะยังไงคะไหลกันต่อไม่รอแล้วนะคะ ไปต่ออีกแล้วนะคะจังหวะนี้นะคะมาไม่มาล่วงไม่ล่วง โอ้โหสวยไหมเนี่ยยังไงรอบนี้ มาดิส่งท้ายไปแล้วนะคะสวยงามค่ะ จัดไปโอ้โหเลขสวยๆเลยนะคะตอง8นะคะ รอบสุดท้ายยังไงมาดูรางวัลก้อนโตก้อนนี้นะคะเลขสวยๆ number one ตอง8นะคะโอ้โห888ฟาส8ไปเลยนะคะจังหวะนี้ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จัดไปอีก2หมุนนะคะ มาลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหเข้ามาอีก5แผ่นทองรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้อีกเท่าไหร่จ๊ะ636นะคะสุดปังค่ะไปต่อค่ะหมุนกันต่อนะคะ เดี๋ยวพาขยับรอบกันต่อละกันไปที่รอบ7จัดออโต้ไปอีก10หมุนค่ะ มาลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ ยังไงคะเข้าไม่เข้าล่วงไม่ล่วงโอ้โหโดดอีกแล้วนะวันนี้พาโดดบ่อยเหลือเกินอ้าวหลอกล่อหลอกล่อไม่เป็นไรค่ะ ยังลุ้นข้างนอกกันต่อนะคะไปต่อนะคะ กระต่ายของเราโอ้โหมาแล้วไม่โดดแต่จึงแจกโหดอยู่นะคะรอบนี้จัดไปได้มาอีก700นะคะ super mega นะคะไปต่อค่ะ ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะคะมาลุ้นกันต่อนะคะจังหวะนี้นะคะ ยังไงคะโดดไม่โดดซูมแบบนี้ซูมแบบนี้ก็โดดไปแล้วนะจ๊ะจัดไปอีก8หมุนฟรีค่ะมาลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ เข้ามาแล้วนะคะสุดปังค่ะไปต่อค่ะ ไหลกันต่อไม่รอแล้วนะคะมาลุ้นกันต่อนะคะ จังหวะนี้ได้มาอีกเท่าไหร่คะ โอ้โหได้มาอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะอีก5หมุนฟรีนะคะสวยงามเลยนะคะจังหวะนี้มา ลุ้นกันต่อนะคะยังไงเจ้ากระต่ายของเรายังไงต้องได้5แผ่นทองขึ้นไปนะคะถึงจะเป็นเรื่องนะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะอีก3หมุนนะคะ3หมุนฟรีวันนี้บอกเลยนะคะเขาหมุนฟรีไม่พักจริงๆนะคะวันนี้นะคะเวลานี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะคะไปค่ะ จัดไปอีก1หมุนสุดท้ายมาแล้วจ้า จัดไปค่ะรอบสุดท้ายนะคะรอบสุดท้ายมา ลุ้นต่อนะคะมาดูรางวัลรวมกันก่อนเลยนะคะรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดมาได้ 1,036 นะคะ ไปกันต่อนะคะไปกันต่อลุ้นด้านนอกกันต่อละกันเนาะเดี๋ยวพาขยับรอบกันต่อรอบไหนไม่มาไม่ต้องย้ำนะคะไปค่ะขยับรอบตามกำลังของเรานะคะไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จัดไปค่ะที่รอบนี้เจ้ากระต่ายของเรามา ลุ้นกันต่อนะคะจังหวะนี้มาไม่มาเข้าไม่เข้า โอ้โหมาแล้วนะคะกระต่ายทองเข้ามาอีกแล้วนะคะรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปได้อีก800ค่ะ super mega นะคะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะหมุนกันต่อค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะอีก3หมุนนะคะเดี๋ยวโอ้โหสวยค่ะ สุดปังค่ะรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดมาได้1,020 super mega นะคะ ไปค่ะหมุนกันต่อนะคะอีก2หมุนเดี๋ยวพาขยับรอบกันต่อ อ่ะจัดไปค่ะเดี๋ยวพาเปลี่ยนรอบละกันเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปที่รอบ9ละกันจัดออโต้ไปค่ะอีก10หมุนค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะที่รอบนี้นะจ๊ะยังไงจังหวะนี้มาไม่มาหุยโดดอีกแล้วหรอยังไงโดดไม่โดดโดดโอ้โหซูมซูมหลอกๆนะคะอ่ะอีก6หมุนสุดท้ายนะคะ จบที่รอบนี้ก็กะว่าจะพักกันก่อนแล้วนะคะโอ้โหรางวัลก้อนโตก้อนนี้จัดไปค่ะรางวัลก็เข้าไม่พักนะคะ963นะคะ super mega นะคะ5หมุนสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ จบรอบนี้ก็ขอตัวพักกันก่อนแล้วนะคะละกันนะคะโอ้โหตอนนี้ลิ้นเริ่มรัวแล้วนะคะ ลิ้นสลวนไปแล้วนะคะ 63พระเจ้า ไปค่ะส่งท้ายได้สวยงามมากอยากเล่นต่อแต่ก็ไม่ไหวแล้วนะคะจังหวะนี้ลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะคะรางวัลก็โต1,089 อ่ะรอบสุดท้ายนะคะขอพักไว้เท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ